5 นี่อยู่หลักหน่วยตั๊ว
5 อยู่หลักหน่วยครับผม
5 หลักหน่วย
5 อยู่หลักหน่วย
1 ก็อยู่หลักหน่วย
1 ก็อยู่หลักหน่วย
แม่น
อ๋อ นี่ได้แนวทางแล้วครับ มาที่นี่ ผู้ใดที่มีหนึ่ง
มีอีกบ่ค่ะ
มี
ครับ สวัสดีครับ มาพบมาพ้อมหาเฮง ม่วนชื่นครับผม มื้อนี้ไปเบิ่งแนวทางนะครับ เจ๊ยาเพิ่น งวดที่แล้วเพิ่นถืก 3 ตัวแล้วครับเด้อ สำหรับงวดนี้เพิ่นไปวัดนิรนามครับผม เพิ่นไปเขียนเลขเนาะ เพิ่นมีสัมผัสนะครับเนาะ 3 ตัวคือเก่าครับผม เอาไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกันครับผม ไผมักไผชอบจั่งลงทุนเนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอขอบคุณเจโบเนาะ เบิกทรัพย์นาคี เพิ่นส่งคลิปให้นะครับเนาะ เอา ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ครับ ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ฮอดนี่
เออ ให้มานำกันจ้า เฮาสายเดียวกันเนาะ ไปเฮ็ดนำกัน กินนำกัน นำกัน
มึงก็รู้ก็เห็นอยู่ประมาณนี้นะ แต่ก็เว้าไปหมดมันก็บ่ได้เนาะ เอาเงียบเลยบัดนี้
ว่าจั่งใด
เขียนก็ได้ เขียนเอา
เขียนเอาก็ได้ เขียนให้หมู่เพิ่นก็ได้ บ่ต้องบอก มีสมุดกับปากกาบ่ ไอ้โบไปใส่
สัมภาษณ์อยู่ เออ สมุดปากกาเนี่ย
อาจารย์มีปานว่าไปนั่งอยู่เนาะ
เออ พระอาจารย์เพิ่นสัมผัสได้เลยครับ
เจ้า อ่ะ ว่าแต่ย่อเข้ามาแล้วซองสอดแล้วเด้เดี๋ยวนี้ เอ้า จ้าเด้อ เจ๊ยาเราสิให้แนวทาง
แนวทางเนาะค่ะเนาะ
แนวทางเด้อค่ะ
แต่ผู้ใดมักบ่มักเนาะ
จ้า มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเพิ่น
บุญไผบุญมัน
บุญไผบุญมัน นี่คือแนวทางของเจ๊ยาเด้อค่ะเด้อ ที่เพิ่นได้สามโตเมื่อกี้
กลับกันว่า
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ว่าแต่มันสิดับ สิดับ บ่ดับเลขเก้า
แม่น
กลับกันนะจ้า
เอ้ย กล้าพารวย
กล้าพารวย
ว่าตัวเลขผมมีจิตสัมผัสโลดว่าอยู่นี่มีตัวเลข โอ้ เลขมาแต่ไสครับผม 4 4 4 หยังก่อน 94 ครับผม
พี่ยาครับ
อ๋อ พี่ยา อ๋อ เลขพี่ยา
พี่ยา
ที่ว่าเพิ่นมาส่งของปู่ตา
แม่น แม่น ที่ว่าเพิ่นถูกเลข 3 ตัวตรงๆ อะนะ
ครับผม สิได้ถามความคิดเห็นของอาจารย์เด้อว่าที่นี่อาจารย์นิรนามสิว่าจังใดเนาะ โอ้ย ผมอยากเปิดตัวเด้อว่าที่นี่ อยากเปิดตัวซะ เปลี่ยนซะ อาจารย์นิรนาม
อันว่านิรนาม
นะคะ เสียงเนี่ย ตัวตนก็รู้จักอยู่แล้ว อยากเปลี่ยนเป็นชื่อ
เลขอันเจ๊ยาเพิ่นฝันนะคะ งวดที่แล้วถูกเกือบแสนนะคะ
ครับ อยากสอบถามเรื่องตัวเลขนี่แล้ว
เลข 94 นะคะ 94
เป็นจังไดครับอาจารย์ มันเป็นตาโป่งปังขึ้นมาบ่ครับผม ความคิดเห็นของอาจารย์ครับ
แต่งามเนาะ
อ๋อ
งาม งาม
5 9 9 4
คือว่าแนวทางเนาะ ประมาณว่าแนวทาง แต่ไว้ว่าเสี่ยงไว้ก็บ่เสียหาย
แม่น
คันผู้ใดมักก็ไปซื้อประมาณนั้นเนาะ
ครับผม
แต่ไว้ว่าเลขงาม เลขงาม
เลขงาม เลขติด 4 ผมมักเลขติด 4 งวดนี้
เพราะว่าอันบนมา 6 ล่างมา 4 เด้
แม่นครับ
อาจารย์หลายสำนักแล้วว่า
แต่จะให้งามอีหลีต้องมีหนึ่งพร้อม
อ๋อ มีหนึ่งพร้อม มีหนึ่งพร้อมบ่ครับ อาจารย์
มีหนึ่งก็เป็น 9141 เนาะอาจารย์
เอ้า คันว่า 9141 ผมสิ
โอ้ย ทะเบียนบ้านผู้ข้า 194149
บาดที่นี่ ผมก็
เอาแล้ว
เอาแล้ว อาจารย์ให้อีกแล้วงวดนี้
อาจารย์เผยแล้ว
เอาเหลืออีกตัวหนึงก็ให้อาจารย์เขียนลงให้ก็
อาจารย์ให้แล้ว อาจารย์ให้เมื่อกี้นี่นะครับ
พารวยเขียนก็ได้ดอก
ให้อาจารย์เติมให้ซะ ให้มันแล้วซะเนาะ
เติมใส่ให้มันแล้ว
เอ้า เติมให้ นั่น เห็นแล้วผมบาดนี้ เห็นชัดแจ๋ว
คักบ่
ตัวนี้ล่ะ ผมสิได้ศาลาหรือได้หอปู่ตามาเฮ็ดทีนี้ ผมสิได้สอบถามอาจารย์อยู่เรื่อง มีผู้รับเหมามาประเมินราคาไปเนาะครับ
เลขงาม
เนาะ มีแล้วก็บ้านผู้รับเหมาแบบว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพร่วมนั่นแหละ
อ๋อ
แต่เพิ่นอยากเฮ็ด
ครับ
เพิ่นเป็นช่างแหน่ฝีมือ
ครับ
ว่าเป็นช่างฝีมือ
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปเชื่อมโครงอยู่อย่างนี้ เชื่อมโครงหมายถึงว่าโครงทรงไทยนั่นแหละ
ครับ
ที่ว่า
มันประเมินเท่าไหร่ครับผม ราคา เอาแบบเบ็ดเสร็จสวยงามเลยครับผม
เบ็ดเสร็จสวยงามนี่ยังบ่ได้ประเมินตัว
อ๋อ อยาก
แต่ว่ายังไงว่าที่ว่านั่นไปนี่คือว่าหลังน้อยตัวนี้ก่อนเอ้ย
ครับ
บ่หลังน้อย หลังใหญ่
ครับ
หลังน้อยจะเป็นมุกยื่นออกมาอีก
ครับ
คล้ายๆว่าเป็นมุกมาสุบเขา
ครับ
มุกก็คือว่าตัวยื่นออกมาที่ว่า
ครับ แบบประกอบได้
ตัวไหว้ ตัวไหว้ ครับ พวกไหว้ธูป ไอ้จุดธูป ไอ้จุดเทียนนี่ล่ะ
ครับ
ผลไม้ของเรา จะมีมุกยื่นออกมานี่ ลายยาวลายนี่
ครับ
เป็นทรงไทย
ผมอยากให้อาจารย์
มองนี่บ่ค่ะ
ประเมินให้ เพราะว่ามีเอฟซีหลายท่านอยู่ เพิ่นอยากรู้ เพิ่นจะ
แต่ว่า จั่งใดล่ะ แต่ว่าอยากให้งามๆนี่ก็ เดี๋ยวนี้มีเจ้าภาพร่วมทั้งหมดนี่สามคน
สามคน
30,000
30,000
ที่ว่าเจ้าภาพร่วมเนี่ย 30,000 บาท
เพิ่นอยากมา เพิ่นอยากร่วม แต่เพิ่นบ่ฮู้จักว่ามันอยู่ประมาณเท่าใด เพิ่นอยากให้เพิ่นมาตีราคาให้ว่าประมาณเท่าใด เพิ่นสิได้ ทางต่างประเทศเพิ่นสิได้รวบรวมมาเลยเทื่อเดียวเลย
ราคานี่จะเอางามๆนี่ก็ แต่ว่าแสนนี่ก็สิฮอดอยู่มั้ง
อ๋อ คิดว่า อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็สิเสร็จ
เพราะว่าถ้าสิเอาตามความคิดเราเนี่ย มันก็สิประมาณนั้นล่ะ
ครับ
ว่าจะมีฝ้า มีอิหยังนำ
ครับ
มีไฟต่อไปให้เราพร้อม
ครับ
ก็สิประมาณ
ประมาณนี้
บ่ เนาะ บ่ฮอดก็เกือบฮอดประมาณนี้
ครับ อยู่ประมาณนี้แหละ พอดีเพิ่นก็สอบถามมาหลายคนอยู่ อยู่ทาง เพิ่นก็อยากให้อาจารย์ประเมินออก ให้ผู้รับเหมาหรือผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ประเมินออกมาว่าเท่าใด เรื่องเงินน่ะ เพิ่นสิมีสายบุญของเพิ่น คล้ายๆ เพิ่นเป็นจั่งใดล่ะ เป็นสายบุญแบบมาสมทบกัน แม่นครับ เป็นคล้ายๆ เพิ่นจั่งใดล่ะ
ก็ดีละ ก็ดีละ เป็นจั่งซั้น
ตัวเลขอาจารย์ก็ โอ้ เติมให้งามคักอีหลี แต่ตัวนี้ผมไปเอามาคักแล้ว 41 ผมนำคักแล้ว เพราะว่า
นำมา
นำคักแล้วบ่
ผมไปนำมาตั้งแต่ต่องวดเลย ผมเป็นตัวนี้ ตัว 41 เอฟซีก็ดีใจหุ่มๆ หมดแล้ว กับอาจารย์นิรนามเขียนเพิ่มมาอีก 941 นี่เขาดีใจแล้ว เขาซื้อไว้หลายแล้วตัวนี้
ซื้อไว้หลายแล้วบ่
แม่น ผมก็ โอ้ ผมก็นำเอาคือกันตัวนี้
มันมีหนึ่งตัวเลข
แม่นบ่ มีหนึ่ง
มีหนึ่ง
ผมก็ว่ามีสี่
มีหนึ่ง มีห้า
มีหนึ่ง มีห้า
หนึ่งนี่อาจจะมาล่างตัว
ครับ หนึ่งมาล่าง
หนึ่งมาล่าง ห้าอาจจะมาบน เป็นแค่ความมัก
ทางปู้นเพิ่นก็ว่าสี่มาหนึ่ง เออ สี่มาล่าง เขาก็เอา ผมก็สินำ 41 นี่แหล้วเนาะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็ให้แล้วเนาะ แต่เก่านี่อาจารย์เพิ่นให้ถืกเด้อ เพิ่น แต่เฮาเอาบ่เป็น คันผู้ใดเอาเป็นน่ะเพิ่นถืกคัก งวดที่แล้ว เห็นคนถืกหลายอยู่งวดที่แล้ว
เพราะว่าหนึ่งกับศูนย์นี่เพิ่นก็ว่าตัวเดียวกัน
ครับ
ตัวเดียวกันแม่นอีหลี
ผู้เพิ่นซื้อนะเพิ่นซื้อ 51 50
ครับ แม่น ซื้อ 51 50 ซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นได้ แต่บางคนก็คือว่าล่ะ เพิ่นเงินเพิ่นบ่พอ
แม่น
แต่มื้อนี้ผม
จึงคิดบ่พ้อก็ยังว่า
แม่น คือเฮาบ่ทันได้เปิดโชค บ่ทันได้ได้โชค แล้วลองได้เบิ่งแหม อาจจะบ่ถืกมา 10 ปี มาถืกรางวัลที่ 1 มื้อเดียว
จั่งใดล่ะ งวดนี้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นี่ งวดนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์ เปิดตัวซะเนาะครับ เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนจากอาจารย์นิรนามซะ ผมว่า
ว่าเลขจะเข้าประมาณนั้น
อ๋อ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ อาจารย์
อาจารย์ว่า
เอาเด้อครับเด้อ ช็อตนี้ครับ อาจารย์มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
แต่บ่แม่นตัวนี้แหม
ทุกงวดอ๋อ
บ่แม่นตัวนี้
แม่นครับ ผมก็สิได้มานอนเอาคือเก่า
บ่แม่นตัวนี้
บ่แม่นตัวนี้เนาะ
ตัวใดอาจารย์
ว่าอยู่
เขียนแม่
มันคือบ่แม่นตัวนี้ ต้องมีหัวกลับ กลับอีก
เดี๋ยวก็ต้องฟัง
งาม งาม 94 นี่งาม
แต่ว่าเลขงาม
อ๋อ 94 เลขงามครับ
งาม
อาจจะมักก็ไปใส่ฮานอยก่อนก็ได้ เอฟซี แต่ผู้ใดเอาไปก็
งามแม่ งามเนาะ
มันมีเลขอันท้ายสามตัว เลขหน้าสามตัว
ครับ
งาม เลข 94 นี่
แม่นครับ แต่เอฟซี
แต่ถามว่า
ตอนนี้ผมบ่มีตัวเลขแล้ว ตอนนี้เขาเอฟซี
มันถืกกัน
นำไปหมดทุกตัวแล้ว
พญานาคขึ้นรถ
บ่ เลขนี่บ่ตรงกับเลขดังตัว
แม่น บ่ตรง
แม่นบ่ครับ
เลขบ่ตรง
เลขบ่คือผู้ใดเด้อ บัดทีนี้
แม่น เลข
นี่ละ คันเลขบ่คือผู้อื่นน่ะ บ่ จั่งใดก็ถืก ผมว่าจั่งใดก็เข้า คือเลขงวดที่ว่า 91 บ่มีไผปล่อย มีคุณชายาปล่อยผู้เดียว เข้าเต็มๆ เลย 91 เป็นจั่งใดบาดเจ้ามือ งวดนี้ละบัดทีนี้สิได้ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวไหนเนาะ
แม่น
ตัวใดเนาะอาจารย์
อาจารย์เปรยๆ ผมจักโตได้
ครับ สำหรับตัวเลขที่เจ๊ยาเพิ่นเขียนให้เนาะครับ ก็ 94 แต่ว่าหลวงพี่นิรนามเติมเลข 1 ให้นำกันครับผม ก็เป็น 941 นะครับเด้อ แล้วก็เลขจากหลวงพี่นิรนามเนาะครับเนาะ เพิ่นเขียนให้หลักหน่วยบน 5 ล่าง 1 เนาะครับเนาะ อย่างละโต เอาก็มาลุ้นนำกันว่าเพิ่นจะให้โตเต็มชุดเต็มมื้อใด ฉบับเต็มมื้อใดเนาะครับเนาะ ก็ที่แน่ๆ เพิ่นก็ว่า 94 นี่งามเนาะ ก็มีเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมรับฟังครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ